สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
มีวิธีการในการเอาชีวิตรอดกรณีจำเป็นจะต้องไปใช้บริการรถโดยสารต่างๆ ซึ่งทุกวันนี้นะครับผู้ให้บริการรถโดยสารหลายราย ก็จะมีอุปกรณ์ที่ไว้ใช้เพื่อเอาชีวิตรอด กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือค้อนสำหรับทุบกระจกที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐานและก็มีความปลอดภัย กรณีเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นมา ไม่รวมกับเรื่องของการใช้ประตูฉุกเฉินที่มักจะอยู่บริเวณจุดตรงกลางของตัวรถหรืออยู่ที่บริเวณด้านท้ายของตัวรถ ควบคู่ไปกับปุ่มฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องมีไว้กรณีที่ประตูฉุกเฉินแบบนี้เปิดไม่ได้นะครับเพื่อเป็นการลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุด ไปติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวของเราครับคุณณคนันทินีบุญอินทร์
คือ tempered glass อ่ะมันจะค่อนข้างแข็งตรงกลาง เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการหล่อแบบ วิธีการทุบง่ายที่สุดอะครับ คือให้เราหาตรงมุม แล้วก็เคาะ ใช้มือเดียวเคาะก็ออก คือแจ้งอย่างนี้ก่อนเคาะตรงกลางไม่ใช่ว่ามันไม่แตกนะ แต่มันใช้แรงเยอะ ถ้าแรงผู้ชายจังหวะแบบรีบร้อนมากเลยกลัวมากเลย ก็คงแตก แต่ดีที่สุดเลยเคาะตรงมุมเคาะตรงมุมเนี่ย แรงเด็กก็เคาะแตก แทบจะเหมือนกับว่าก็เหมือนแก้วครับ เวลาเป็นแก้วทรงอย่างนี้ใช่ไหมเคาะด้านบนมันแตกง่ายกว่าที่จะมาเคาะตรงกลางๆ หลักการเดียวกัน มันก็ต้องใช้วัสดุ
ผู้ประกอบการบริษัททรัพย์เจริญแทรเวลสาธิตวิธีการเอาตัวรอดหากเกิดเหตุฉุกเฉินและต้องติดอยู่ในรถโดยสารเมื่อประตูอัตโนมัติไม่ทำงานสิ่งแรกที่ผู้ประสบเหตุต้องมีคือการตั้งสติและมองหาค้อนเพื่อนำมาทุบกระจกซึ่งปกติแล้วรถโดยสารที่ได้มาตรฐานจะติดตั้งค้อนไว้มากกว่า2ตัวและปัจจุบันผู้ประกอบการบางบริษัท
คือโดยมาตรฐานแล้วครับ ที่วิธีแจ้งก็คือ
จะยอมลงทุนสูงเพื่อให้โครงสร้างของตัวรถมีความปลอดภัย
รถทัวร์ ก็จะเป็นแบบ เคาะตรงมุมดีที่สุดเลยเคาะตรงมุม
ติดตั้งกระจกที่ทุบแตกง่ายไม่บาดมือพร้อมมีประตูทางออกฉุกเฉินที่หากเกิดเหตุขึ้นต้องเปิดง่ายใช้งานง่ายและสังเกตเห็นได้ชัด
เคาะตรงมุมเนี่ย แรงเด็กก็ ไม่มีระบบไฟฟ้า
ส่วนใหญ่ประตูฉุกเฉินจะอยู่ช่วงกลางตัวรถหรือท้ายรถ
ประตู สีแดง
ซึ่งจากเหตุรถโดยสารไฟไหม้ล่าสุดทำให้ผู้ประกอบการตื่นตัวมากขึ้นคือจากนี้ก่อนออกเดินทางทุกครั้งจะให้ผู้โดยสารทดลองเปิดระบบประตูฉุกเฉินเพื่อสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัย
พอเราเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเปิดก็คือ อันนี้ก็คือถูกไหม แต่มันจะมีกล่องสีแดงก็อันนี้ครับจะเป็นส่วนประตูฉุกเฉินเนาะจะมีแปะป้ายไว้อันนี้ก็คือฉุกเฉินจริงๆเพราะว่าหลักการของมันคือไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีระบบลมอะไรมาเกี่ยวข้องเป็นประตูธรรมดาเลยแต่พอด้วยความที่เป็นประตูธรรมดา มันก็จะต้องมีอุปกรณ์มาป้องกันไม่ให้คนเผลอเปิดเล่นสังเกตง่ายในประตูฉุกเฉินอ่ะเดี๋ยวนี้ห้ามาตรฐานจะบังคับเป็นแบบนี้หมดละก็คือมีบานแต่หากรไม่เจอถูกไหมแต่มันจะมีกล่องสีแดงให้เห็นชัดๆอยู่เพราะว่าตัวเนี้ยมีหน้าที่ครอบ กันไม่เห็นกรข้างใน เพราะฉะนั้นบางทีถ้าลนก็คือต้องมาจำไว้ว่าไอ้ตัวนี้มันเปิดอย่างนี้แต่บางเจ้าก็อาจจะเกิดขึ้นมันแล้วแต่ไปแต่ว่ากำหนดไว้เป็นสีแดงเนี่ยแหละ พอเราเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาเปิดก็คือเอามือกดลงไป
ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย
ไม่ต้องใช้แรงเยอะ นะครับ
เปิดได้ง่ายเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ปิดกลับมา อันนี้ก็คือเราก็ชี้แจงอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้ามีโอกาสนะครับทุกครั้งที่แบบไปวิ่งงานอาจจะต้องขอคนขับขอลองเปิดทีนึงได้ไหมครับขอลองเปิดทีนึงได้ไหมครับ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้รถโดยสารผู้ประกอบการบริษัททรัพย์เจริญแทรเวลยอมรับว่าส่งผลต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าที่ให้บริษัทจัดทำแผนและมาตรฐานความปลอดภัยไปเสนอแต่ก็ยังไม่ยกเลิกการใช้บริการทั้งนี้ด้วยโครงสร้างของรถโดยสารที่หากเป็นรุ่นใหม่จะควบคุมการเปิดปิดประตูด้วยระบบไฟฟ้าและถ้าไฟฟ้าเกิดขัดข้องประตูเปิดปิดไม่ได้แต่ตัวรถก็ยังออกแบบมาให้มีแผนสำรองคือจะมีปุ่มฉุกเฉินสีเหลืองแดงติดตั้งอยู่ใกล้กับประตูทั้งในรถและนอกตัวรถหากเกิดเหตุขึ้นเพียงแค่เปิดปุ่มและหมุนประตูก็จะถูกเปิดออก
ซึ่งเขาจะแบ่งให้มีติดภายในส่วนหนึ่ง แล้วก็ภายนอกส่วน ส่วนใหญ่จะสังเกตง่ายแหละว่ามันจะเป็นเหลืองแดง เดี๋ยวไปดูข้างยังไม่ได้ ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าถ้าเกิดประตูมันล็อกอยู่อะครับประตูลมมันปิดอยู่มันเปิดยังไงเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ผลักเท่าไหร่ก็ผลักไม่ออก เพราะระบบลมมันทำงานอยู่ลมมันจ่ายเข้าไปที่กล่อง ดันไหมให้ตัวนี้มันเปิด รถทุกคันนะครับก็จะมีสวิตช์ฉุกเฉินเป็นสวิตช์ตัดลมหน้าตาแบบนี้ขาวเหลืองแดงนะครับวิธีการใช้งานง่ายก็คือเปิดฝาขึ้นมาฝาส่วนใหญ่จะเป็นระบบกดลงไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีลูกศร ว่าหมุนทิศไหน พอเปิดปุ๊บจะได้ยินเสียงลมตัดออกไปจากกล่อง ต้องรอจนเสียงมันเงียบอะครับอันนี้เงียบก็คือลมหมดละ ลมหมดแล้วอะก็คือจะผลักเปิดออกไปง่ายๆ เนี่ยครับ
นอกจากประตูฉุกเฉินค้อนทุบกระจกหรือปุ่มเปิดปิดประตูฉุกเฉินสิ่งที่ผู้ประกอบการรถโดยสารคำนึงถึงคือถังดับเพลิงต้องถูกติดตั้งไว้พร้อมใช้งานอยู่ในรถเสมอแม้อาจจะไม่ได้ช่วยดับไฟในกรณีเพลิงลุกไหม้รุนแรงได้แต่ก็ช่วยควบคุมไม่ให้ลุกลามบานปลายรวมไปถึงตรวจเช็คระบบยางล้อรถและยางอะไหล่
แบบสมมติว่ารถทัวร์คันนึงมา กำลังจะขึ้นนะครับ ว่า
เช่นรถของบริษัททรัพย์เจริญแทรเวล
คู่ท้าย
หากรถวิ่งระยะไกลเกิน 120,000 กิโลเมตรจะเปลี่ยนยางใหม่ทันทีณ ขณะที่นีบุญอินทีมข่าวสังคม TNN ช่อง 16 รายงาน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับ อย่าลืมครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ